สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับใน EP พิเศษนะฮะ ก็ ในช่อง ฟ้าลั่นชาแนล ครับ ในช่วงเล่าเรื่องดวงแต่เป็น EP พิเศษที่ทำให้กับ 12 นักษัตรในเดือนธันวาคมนะครับ ก็อย่างที่ผม ขออนุญาตเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า 12 นักษัตรนะครับเริ่มตั้งแต่ชวดฉลูขาลอันเนี้ย EP 4 เป็น ปีเถาะชื่อชาวปีเถาะคือปีเถาะก็คือปีกระต่ายครับ นะครับ ต้องบอกว่า คนที่เกิดในปีกระต่ายเป็นคนที่ มีอุปนิสัย มองโลกในแง่ดี รักความสงบ นะครับ บางครั้งก็ไม่ได้ยึดติดกับกรอบอะไรมากจนเกินไป แต่ก็มีขี้ตกใจบ้าง ในบางครั้ง เขาเรียกว่าการคุมสถานการณ์ต่างๆ ถือว่าเอาจริงๆนะคุณไม่ธรรมดา อาจจะไม่ได้ตกใจง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามีอะไรฉุกเฉิน คนปีเถาะจะควบคุมเรื่องราวต่างๆได้อย่างดี มีสติปัญญาดีมองโลกในแง่ดีมีความเฉลียวฉลาดนะครับ นั่นคือปฏิภาณไหวพริบสำหรับชาวปีเถาะหรือปีกระต่าย ก็ต้องมาบอกว่าจากเนี้ย การงานในเดือนธันวาของชาวปีเถาะนะครับ จะเป็นไปในทิศทางไหน มีอะไรบ้างงานชนิดไหนจะเป็นไปใน แบบไหนยังไง ผมชอบเริ่มจากการค้าก่อนฮะการค้าของชาวปีเถาะนะครับ ชาวปีเถาะในเดือนธันวานี้ การค้านะครับจะได้รับการขยายตัว จะมีเริ่มมีการในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะครับ การค้าต่างๆจะคล่องมือขึ้น อาจจะถึงขั้นที่เรียกว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาร่วมด้วยสำหรับการค้าก็จะมีการร่วมไม้ร่วมมือต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวปีเถาะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะ เอาจริง สำหรับคนที่ทำอาชีพการค้าโดยทั่วไปก็เงินก็จะคล่องมือขึ้น การขยับขยายในเรื่องของ การค้าขายต่างๆ ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับสายการค้า แฮปปี้ครับ ผมว่าดีขึ้นแน่นอน ในเดือนธันวานี้อ่ะเราขยับจากการค้านะครับ มาอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ข้าราชการ ข้าราชการในช่วงของเดือนธันวาเป็นยังไง ขออนุญาตนะครับ คนปีเถาะจ๋าข้าราชการนะจ๊ะก็เป็นอะไรที่ต้องเดินอย่างสุขุมรอบคอบระมัดระวังนะครับ เนื่องจากอะไรหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่แฮปปี้หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่โอเคกับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ถูกโยกย้ายต่าง ๆ ก็อาจจะมีอารมณ์หรืออาการที่ไม่โอเคสำหรับชาวปีเถาะนะครับ แต่หลายท่านก็น่าจะเข้าวินน่าจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจหวังไว้ เป็นช่วงเวลานะครับเป็นช่วงเวลาที่ดูสถานการณ์ในเรื่องของข้าราชการต่างๆ เนี่ย ต้องบอกว่าถ้าอยู่บนคุณธรรมความดีชาวปีเถาะไม่ต้องกังวล เนื้อนาบุญมาถึงคุณจะกลัวอะไร สายข้าราชการสบายๆอยู่แล้วนะครับ จากข้าราชการเสร็จการค้าข้าราชการเสร็จ อันนี้เอกชนทั่วไป ทำงานบริษัทห้างร้านออฟฟิศทั่วไป เป็นยังไงช่วงนี้ การงานของชาวพนักงานออฟฟิศต่างๆประคองทำด้วยความรักองค์กรต่างๆอะไรที่เกี่ยวกับพนักงานออฟฟิศก็ถือว่าโอเคนะฮะการงานต่างๆอยู่ในบนสถานการณ์ที่คุณไม่ต้องอะไรคุณแค่ประคองให้องค์กรคุณให้บริษัทคุณไปได้เรื่อยๆก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆฝ่าวิกฤตไปได้เรื่อยๆคุณก็จะเสถียรและก็มั่นคง นั่นคือ ชาวออฟฟิศต่างๆการงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนออนไลน์ขายออนไลน์ธุรกิจออนไลน์ต่างๆเป็นยังไงผมขอดูนิดนึงนะครับธุรกิจออนไลน์นะฮะโดยทั่วไปจะเกิดอะไรขึ้น คล่องมือ สำหรับ ชาวปีเถาะ ค่อนข้างคล่องมือครับ3เรื่องของธุรกิจออนไลน์ที่เตรียมการหวังไว้น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวหมุนได้ดีวางธุรกิจได้ถูกกรอบนะครับเกิดเร็วทำเร็วแล้วก็ลงมือได้เร็วอันนี้คือธุรกิจออนไลน์ของกลุ่มชาวคนปีเถาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการตัดสินใจที่ค่อนข้างเฉียบคมถือว่าเป็นเลิศนะฮะ ถือว่าดีงามมากนะครับในธุรกิจของสื่อออนไลน์หรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ต่างๆความสวยความงามต้องตามมาครับความสวยความงามก็ค่อนข้างประคองตัวฮะอยู่บนช่วงแห่งการวางแผนของครั้งใหม่ในช่วงของปีใหม่ที่จะมาถึงมากกว่าเป็นช่วงของการ ลดสต็อกนู่นนี่นั่นต่างๆเรื่องของความสวยความงามทุกรูปแบบก็ยังถือว่าเป็นความขาขึ้นนะ ธุรกิจความสวยงามถือว่ายังเป็นโอเคนะยังประคองตัวแล้วไปได้ดีนะครับ ถือว่าโอเคผ่านได้ดีแน่นอนนะครับสุดท้ายนะฮะสุดท้ายผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตว่า อะไรที่เกี่ยวข้องยังมีอีกธุรกิจกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มการลงทุนกลุ่มแบงก์กลุ่มอสังหากลุ่มตลาดหลักทรัพย์ต่างๆขออนุญาตเช็คสักนิดนึง กันพลาด สบายๆพวกกลุ่มนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่ดูผลในระยะยาวอยู่แล้วแล้วก็สามารถตัดสินใจในระยะสั้นๆได้ดี ฉะนั้น กลุ่มนี้จะไม่รับผลกระทบแต่ถ้ามีเอฟเฟกต์หรือมี reflect อะไรชาวปีเถาะขอให้เชื่อสัญชาตญาณและลางสังหรณ์ในเรื่องของการงานเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกลุ่มการลงทุนต้องบอกผ่านไม่ได้เลยคือเกษตรกรปิดท้ายคุณ ขอกลุ่มนี้กลุ่มสุดท้ายเลยโคกหนองนาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรเชิงเดี่ยวเกษตรเชิงผสมผสานต่างๆเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเอาเป็นว่าขอเป็นชาวเกษตรของผมแล้วกัน ระยะยาวถือว่าดีจ้า ระยะยาวดีงามมากระยะยาวถือว่าดีแต่ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับหลายคนเพิ่งจะฟื้นตัวหลายคนยังต้องเป็นหนี้หลายคนยังต้อง ปรับรูปแบบให้เป็นเกษตรผสมผสานให้ได้ลองหันมาดูในราชดำริให้ได้ว่าเราอย่าเชิงเดี่ยวจนเกินไปได้ไหม เพราะว่าเท่าที่เห็นในเนื้อดวงของชาวเกษตรกรต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้นะครับผมยังยืนยันนะ เกษตรกรไทยสามารถปรับได้ฟาร์มไทยสามารถพัฒนาได้เนื้อดวงของท่านที่เป็นชาวปีเถาะสามารถประสบความสำเร็จได้จริงนะฮะในท่านที่รักในการเกษตรต่างๆเพียงแค่ว่าลองอบรมลองหาความรู้ลองหาองค์ความรู้ต่างๆมาช่วย น่าจะดีงามเกิดขึ้นแน่นอนเป็นกำลังใจครับสำหรับท่านที่ทำฟาร์มทำการเกษตรทำปศุสัตว์ต่างๆก็อยู่บนเนื้อดวงที่ค่อนข้างจะโอเคแต่มันต้องเหนื่อยนิดนึง คุณเหนื่อยแล้วได้สตังค์เอาเลย ลุยให้สำเร็จให้มันไม่เป็นหนี้ให้ได้นะ การเงินมาชาวปีเถาะการเงิน เป็นช่วงแห่งความลังเลเป็นช่วงแห่งความสงสัยเป็นช่วงแห่งการหมุนเงินเป็นช่วงแห่งการคล่องตัวขึ้นช่วงต้นเดือนติดขัดเบาๆนะฮะแต่ช่วงกลางเดือนทุกอย่างจะเสถียรใครวางแผนเรื่องการเงินระยะยาวชาวปีเถาะเตรียมเฮได้บอกได้เลยว่าการเงินจะกลับมาดีขึ้นอย่างแน่นอนในเดือนธันวาแต่หลายท่านต้องระมัดระวังนะครับยังมีโอกาสที่จะไปค้ำประกันอะไรใครให้เบรกให้หยุดไปก่อนเพราะอะไรชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาด การเงินต่างๆที่อุตสาห์สะสมอุตสาห์เตรียมการไว้จะเป็นไปตามรูปแบบที่จะเกิดขึ้นแปลว่ารูปแบบอย่างนี้แปลอะไรคุณวางแผนวางแผนวางแผนดีแต่คุณต้องไม่ประมาทสำหรับการเงินจะมีช่องทางเสริมในเรื่องของการเงินชาวปีเถาะนะฮะกำลังคิดหรือมีไอเดียอะไรต่างๆที่กำลังจะเสริมในเรื่องของการเงินจัดไปลุยไปมันต้องได้มันต้องดีมันต้องมา เรื่องของการเงินแต่ต้องคิดดีนะหลายคนถามผมว่าอ้าว แล้วถ้าคิดไม่ดี มันจะมาได้ไม่ใช่ไม่ได้ก็ได้แต่ถามว่าวันนี้พยายามบอกว่าคุณถ้าเงินจะเข้าแปลว่าเสมอด้วยศีล ใจต้องคิดดี เงินจะวิ่งมาได้ยังไงคุณกตัญญูขนาดนี้คุณดูแลบุพการีดีขนาดนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ไม่ปล่อยให้คุณต้องลำบากอย่างแน่นอนหลายคนทุกข์ใจลองเปลี่ยน mindset ดูนะฮะสำหรับการเงินของชาวปีเถาะคุณจะกลับมาเริ่มคล่องตัวอย่างแน่นอนเรียกได้ว่าน่าจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้อย่างแน่นอนความรักของชาวปีเถาะขออนุญาตสักนิดนึง อ่ะ อาจจะเจอคนที่แบบ spark เลย เจอปุ๊บโบ๊ะบะพาโบ๊ะกันไปเลยคือเจอแล้วมันโดนมันใช่มันจัดหนักกันไปก็เป็นไปได้สำหรับชาวปีเถาะทำไมจะเป็นไปไม่ได้เพราะเป็นรักปัจจุบันทันด่วนคนเราถ้าเจอคู่กันแล้วยังไงถ้ามัน spark มันใส่ยาวกันเลยคุณ มันเป็นไปได้ ถามว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนสองคนที่ตกลงปรงใจที่จะลุยด้วยกันร่วมใช้ชีวิตด้วยกันรู้จักเข้าอกเข้าใจกันฉะนั้นความรักไม่ใช่แค่รักอย่างเดียวมันต้องให้อภัยกันได้ มันต้องเข้าใจว่าการให้อภัยและความเข้าใจมันต้องขนานกันไปในเรื่องของความรัก ฉะนั้นชาวปีเถาะครับ บางอย่างยังไม่ต้องรีบคิดชอบคิดไปก่อนข้างหน้าจนบางครั้งรั่วเบาๆแอบรั่วเบาๆเขาเรียกซึมจุ๊บนะจ๊ะก็ฝากไว้สำหรับชาวปีเถาะค่อนข้างเด่นนะครับงานหลายๆประเภทที่ผมดูให้ก็ค่อนข้างมีความโดดเด่นพอสมควรทีเดียวฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมการลงไม้ลงมือในช่วงท้ายปลายปีปิดท้าย 2564 ผมถือว่าเนื้อดวงชาวปีเถาะส่วนใหญ่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนฮะยังต้องระมัดระวังเบาๆนะครับในเรื่องของการเดินทางและจงเชื่อในเซนส์และลางสังหรณ์ของตัวเองให้มากเป็นพิเศษเพราะคุณถือว่าเซนส์ในช่วงนี้คุณทำงานดีมาก ฝากไว้นะครับอีกหนึ่ง EP นะครับสำหรับชาวปีเถาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะก็พยายามหาข้อมูลพยายามทำออกมานะครับหวังว่าสิ่งที่ผมพยายามค้นหาพยายามอธิบายไม่มากก็น้อยนะครับน่าจะพอเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ ให้กับ FC ทุกท่านตรงนี้อยู่บ้างไม่มากก็น้อยส่วนใครที่อยากจะตรวจแบบ โบ๊ะบ๊ะเลยแบบตรงๆก็ทักแชทกันเข้ามา inbox กันเข้ามายินดีนะฮะแต่คิวอาจจะได้แบบช้านิดนึงส่วนวันนี้ไม่ต้องถามผมว่าต้องค่าใช้จ่ายยังไม่ต้อง ผมมี FC ให้ผมมีสปอนเซอร์หลายๆสปอนเซอร์ก็อีกหนึ่งท่านก็มีทั้งเม็ดมะม่วงมีทั้ง ชาเขียวขั้นเทพอะไรต่างๆก็ฝากขอบคุณนะครับฝากขอบคุณสำหรับ FC สายหลักด้วยต่างๆที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับฝากขอบคุณคุณโอบขอบคุณทุกท่านนะฮะที่คอยติดตามและคอยให้เป็นกำลังใจให้ผมณตรงนี้ด้วยขอบคุณ FC นะครับทุกๆท่านที่ช่วยติดตามทั้งใน YouTube ใน Facebook ต่างๆนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยในช่องฟ้าลั่นชาแนลมาแล้วครับในช่วงเล่าเรื่องดวงกับฟ้าลั่นพยากรณ์โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปเจอกัน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ